ป้ายแดงผ่อน 10,000 แต่เป็นมือ2อ่ะผมให้ผ่อนแค่ 5,000 พอ กับคันนี้เลย Suzuki Swift 1.2 GL ปี 2019 คันนี้ได้เลขไมล์โคตรน้อยเลยนะ แล้วตอนนี้เป็นรถคันสุดท้ายของโชว์รูมแล้วนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่รู้นะว่าจะหาราคาเท่านี้มาขายได้อีกไหม เพราะตอนนี้ลดราคาขึ้น คันนี้ความโดดเด่นของรุ่นนี้ก็คือในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายทั้งหมดเนี่ยรวมๆแล้วจะออกแบบมินินะครับ นี่มีไฟ daytime running light แบบนี้มาให้ด้วยเนาะ แล้วเนื่องจากคันนี้เป็นรถที่วิ่งไม่เยอะมาก แต่ว่าเจ้าของเก่าเขาไม่เคยเปลี่ยนยางเลยนะครับ ยางติดรถมันปี 2019 เนาะเนี่ยเราเพิ่งเปลี่ยนยางโอตานิให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยอันนี้ได้ยางใหม่ไปเลย ของจริงเนี่ยสภาพดีมาก แล้วพอเป็นรถสีน้ำเงินอ่ะโหรถมันสวยๆ จริงๆผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมพอเป็นตัวเนี้ยโคตรนิยมเลย มาเท่าไหร่ก็ขายหมด เพราะรุ่นนี้เมื่อเทียบกับนิสสันมาแล้วนะบอกเลยว่าตัวเนี้ยขายดีกว่าเยอะเลยด้านท้ายเนี่ยเขาให้สปอยเลอร์และครีบฉลามด้านบนมานะครับรถก็จะดูแพงมากขึ้น ไฟท้ายเนี่ยให้เป็น LED มาแล้วนะ ดูสวยงามดีนะครับรุ่นนี้เนี่ยใจผมนะส่วนตัวนะ ถ้าเป็นสีขาวสีดำเนี่ยมันดูไม่ค่อยเด่นเลยแต่ถ้าเป็นสีออกแนวน้ำเงินสีแดงเงี้ยผมว่ารถมันเด่นดีนะ ทุกคนคิดว่าถ้าเป็นรุ่นเนี้ยสีไหนดูแล้วเด่นสุดเลยอะภายในเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าของเก่าเขารักมากเลยนะ ดูจากที่บังแดดนี่พลาสติกเนี่ยจากโรงงานเขายังไม่แกะเลยนะทั้งสองข้าง แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเขาหุ้มเป็นผ้าหุ้มมาให้นะเป็นหนังหุ้ม บอกเลยว่าขนาดตัวเบาะเนี่ยที่หุ้มมาเนี่ยสภาพยังดีเลย ซึ่งเบาะด้านในเนี่ยบอกเลยว่า 100%แล้วก็พวกคอนโซลต่างๆ สภาพแบบเป๊ะจริงๆเลขไมล์คันนี้วิ่งแค่ 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองรถป้ายแดงมือเดียวไมล์แท้แน่นอน ถ้าใครจะซื้อรถมือสองแล้วรู้สึกกังวลเนี่ยที่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับเรามีการรับประกันให้หากพบภายหลังว่ารถคันนี้ชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่ากอไมล์เนี่ยเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน 100% คันนี้ราคาค่าตัวเพียงแค่ 289,000 บาท ต้องบอกเลยว่าคันนี้ไมล์น้อยสุดในตลาด และสภาพดีที่สุดในตลาด และไม่พอราคาถูกที่สุดในตลาดด้วย ใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อผมได้นะครับ เจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้